เดี๋ยวลองปิดท้ายวันนี้ด้วยปัญหาข้อเดิมที่เราทำต่อเนื่องมาจากวันพุธนะครับ เราไปวัดความลึกของหน้าตัดแม่น้ำใช่ไหมครับที่ตำแหน่งทุกๆ2เมตรนะครับแม่น้ำกว้าง20เมตรใช่ไหม ทุกๆ2เมตรเราวัดความลึกมานะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะ integrate มันนะครับเอ้ยโทษ integrate มันเพื่อหาพื้นที่หน้าตัดนะครับ แล้วจะได้เอาพื้นที่หน้าตัดนั้นนะไปใช้ประมาณการ อัตราการไหลของน้ำอะไรเงี้ยนะครับด้วยการเอาไปคูณความเร็วเฉลี่ยอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราลองประมาณการพื้นที่หน้าตัดไปแล้ว 3 วิธีนะครับมีกฎสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับมีซิมสันนะครับ แล้วก็มีรอมเบิร์กนะครับ รอมเบิร์กนี่ทำเฉพาะ8ช่วงกลางนะครับส่วนช่วงหัวท้ายก็กฎสี่เหลี่ยมคางหมูธรรมดานะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็นอันนี้ ทีนี้ จะลองดูว่า ทำไมไอ้นี่มันเป็นสีนี้ ทีนี้จะลองดูว่า เราจะใช้วิธี Gauss-Legendre ได้ไหมนะครับ ซึ่ง Gauss-Legendre เนี่ย มันต้องรู้ฟังก์ชันไงเนี่ยที่เราทำกันไปเมื่อกี้นะครับ คือมันต้องรู้ฟังก์ชันไงไม่งั้นเราจะเนี่ยเทียบโอน โดเมนจากโดเมนของฟังก์ชัน fx dx ไปเป็น fxd dxd ได้ยังไงใช่ไหมมันถึงจะต้องมาใส่แล้วมันถึงจะเอาไปใส่เนี่ยครับ ถึงจะเอาไปใส่ตรง c 0 fx 0 c 1 fx 1นะครับ ก็ ทำไงเราก็ต้องหาฟังก์ชันมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผม copy ไปวางในอีกหน้านึงก่อนนะ นะครับ แล้วก็ อ๋อเดี๋ยวก่อนจบ เตือนผมพาไปดูตรง ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูในข้อนี้แหละว่า คือจะบอกว่าไอ้ Gauss-Seidel เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ C0 fx0 นะครับ C1 fx1 เลยไม่ใช่นะครับ มันสามารถเพิ่มจุดได้ด้วยนะ ก็คือเนี่ยจริงๆความคิดมันไม่ได้จำกัดเฉพาะ C0 fx0 C1 fx1 นะครับมันไม่ได้จำกัดเฉพาะ2จุด มันไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเป็น3จุด4จุด5จุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเราขยายจำนวนจุดออกไปเนี่ย มันก็สามารถ derive หา พวกชุดค่า ค่าของ c 0 c 1 c 2แล้วก็พวกตำแหน่ง x 0 x 1 x 2อะไรพวกนี้หาได้นะครับ ก็ด้วย concept เดียวกันนะก็ทำแบบ 2 จุดนั่นแหละ แต่ว่าไล่ขยายความคิดเป็น 3 จุด 4 จุดอะไรเงี้ย แล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็น ว่าอันนี้คือชุดตัวเลขที่ใช้นะครับ แล้วก็ ความแม่นยำเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นไปด้วย เพราะว่า อย่างตอนแรกเนี่ย2จุดเนี่ยมันมี 4 ตัวแปรที่เราต้องใช้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลยต้องใช้ polynomial อันดับ 0 1 2 3 มาใช้ เพราะฉะนั้นความถูกต้องมันจะถูกต้อง ตั้งแต่ polynomial อันดับ 1 0 1 2 3 เลยนะครับ แต่พอเราจะ ขยายเป็น 3 จุด มันก็ต้องเป็น c 0 fx 0 c 1 fx 1 c 2 fx 2ใช่ไหม ก็ต้องมี 6 ตัวเลขที่เราต้องหา 6 ตัวเลขก็ตั้งต้นจากการที่เราใช้ polynomial อันดับที่ 0 1 2 3 4 5เนี่ย มันก็จะได้มี 6 ตัว6สมการมาใช้การในการหาตัวแปร 6 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันก็เลยต้องใช้ถึงออเดอร์5มันวิธี 3 จุดก็เลยแม่นยำถึงออเดอร์5นะครับ เพราะเราตั้งต้นมาแบบนั้น 4 จุดก็เลยจะแม่นยำถึงออเดอร์7นะครับ 5 จุดแม่นยำถึงออเดอร์9นะครับ แล้วก็ 6 จุดแม่นยำถึงออเดอร์11ซึ่งในโลกนี้มันก็ไม่มีหรอกไอแบบ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มันจะไปถึงออเดอร์9ออเดอร์11อะไรเงี้ย แต่ว่าก็คืออันนี้มันในมุมมองของคณิตศาสตร์มันก็จะแม่นยำขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่า เราสามารถทำให้มัน เพิ่มจุดได้ไหมแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาทำหรือเปล่านะ สำหรับวันนี้ จริงๆข้อตัวอย่างอันนี้ครับ ข้อตัวอย่างอันนี้ เราสามารถลองไปเพิ่มจุดได้นะเนี่ยคือพอเราเพิ่มจุดเนี่ยยังไงซะไอ้ฟังก์ชันตัวนี้มันเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้มันเหมือนเดิมแหละถูกไหมเพราะเราจับไอ้การ เทียบรูประหว่าง fxdx กับ fxd dxd เนี่ยไม่ว่าเราจะทำกี่จุดเนี่ยขั้นนี้เราต้องทำเหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นพอเราเทียบรูปแล้วเราเจอแล้วว่า fxd หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย เราจะใช้กี่จุดอันนี้เรื่องของเราละ นะครับเราสามารถขยายความคิดของเราไปได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ถ้าวิธีที่เขาทำกันนะก็คือเขาก็จะเพิ่มจุดขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ดูว่าผลลัพธ์มันเปลี่ยนไหมนะครับ ถ้าเพิ่มจุดแล้วผลลัพธ์ยังเปลี่ยนอยู่แปลว่ามันยังไม่นิ่งใช่ไหมเพราะว่าค่ามันก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติเราไปถึง สมมุติเราไปถึง4จุดแล้วเราได้คำตอบหนึ่ง แต่ว่าพอขยับไป5จุดเอ๊ะคำตอบไม่เปลี่ยนไว้ขยับไป6จุดเอ๊ะคำตอบไม่เปลี่ยนไว้แปลว่าคำตอบนั้นน่ะใช้ได้ละนะครับ พอได้ลมไหมคือพอเราเพิ่มความ แม่นยำของวิธีขึ้นไปแล้วคำตอบยังไม่เปลี่ยนเนี่ยมันแปลว่ามันก็คือมัน convert แล้วไงก็ convert เข้าหาคำตอบ ที่จะเป็นคำตอบที่แท้จริงไปแล้วนะครับ โอเคนะแต่มาลองข้อนี้ก่อน ข้อนี้เนี่ยเนื่องจากมันจะต้องใช้ฟังก์ชันก่อนนะต้องมีฟังก์ชันเราถึงจะมา ทำวิธี Gauss-Legendre ได้นะครับ ผมก็เลยจะต้อง fit curve ก่อนไง ผมก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยแล้วกันนะเนื่องจาก วิธี Gauss กดยังไงว่า Gauss อย่างนี้ป่ะ หรือ AU วะ AU มั้ง Gauss Legendre นะครับ ที่ Gauss-Legendre ต้อง รู้ fx นะครับ ผมก็จะทำ curve fitting ก่อนนะครับ ก็ดื้อๆเลยครับก็ลากเลยเนี่ย fit curve เลยนะครับ ปึ๊บ ก็ ดูแย่นะไม่เห็นแนวโน้มอะไรเลยนะครับ แต่ก็เอาทำให้ดูในเชิง คณิตศาสตร์นะครับ สำนวนฝรั่งก็ต้องบอกว่า for the sake of mathematics นะครับ ก็ทำมางั้นนะ ฟิตเข้าไปด้วยออเดอร์สูงๆนะครับ ซึ่งมันไม่เนียนหรอกเห็นไหมมันไม่เนียนหรอกแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นไงนะครับ R square ไม่ขี้เหร่เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นจริงๆ R square มันดูไม่ได้หรอกนะครับ เราได้ฟังก์ชันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมเพิ่มตำแหน่งทศนิยมก่อนนะตรงนี้มันหยาบไปเลยอ่ะ2 คูณ 10กำลังลบ5เนี่ย แล้วมันเพิ่มทศนิยมตรงไหนวะเนี่ย Format label number แล้วก็กี่ตำแหน่งดี6ได้ไหม หรือ8อ่ะโอเคนะ โอ้ยุ่งอ่ะ เดี๋ยวต้อง integrate อีกเนี่ย integrate แล้วทดตัวเลขแบบ ลากเลือดเลย ฮะ integrate ตั้งแต่0ยัน20โอ้ยากเว้ย ไม่ยากหรอกมันเหนื่อยนะครับ ก็ แทนที่จะบ่นลงมือทำเลยดีกว่านะ ครับ ขออภัย มีงานแทรกเงียบไปแป๊บหนึ่ง เริ่มเลยนะครับก็ ตั้งต้นว่าไงเนี่ย พิมพ์นี้ก่อนแล้วกันนะ ว่า fx ของเรานะครับ fx ของเราหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย fx ของเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หาทุกข์ให้ตัวเองนะเนี่ยใช้ออเดอร์สูงๆเนี่ยแต่ว่า ออเดอร์ไม่สูงมันก็เลื้อยไม่ได้อะใช่ไหมมันก็จะเลื้อยตามเส้นโค้งไม่ได้นะครับ อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะ integrate มันใช่ไหม ผมก็ต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ผมต้อง อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ สิ่งที่ต้องการหานะครับ ก็คือ integrate ของฟังก์ชันนี้ใช่ไหมผมไปเอาตรงนี้มาใช้แล้วกันนะ นี่ นะครับ แต่ผมจะไม่พิมพ์เยอะๆแล้วนะผมใช้แบบคีย์สูตรคำนวณลงไปในนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว หมดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนาน อันนี้เราจะ integrate จาก0ใช่ไหมครับจนถึง20ใช่ไหม แล้วก็ integrate ฟังก์ชันนี้แหละนะครับ f x dx นะครับ เราต้องการทำอย่างนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ ผมจะต้องแปลงอ่ะ ผมจะต้องแปลงอ่ะ ผมจะต้องแปลงตัวนี้นะครับ นะ ต้องมีการโอนย้ายโดเมนนะครับจาก fx dx ในช่วง a ถึง b นะ เป็น fxd dxd ในช่วง -1 ถึง 1 นะครับ ผมก็ต้องแปลงตรงนี้ครับ จาก 20 ใช่ไหม b ลบ a b บวก a ส่วน2คือ 20 บวก 0 กับ 20 ลบ 0 นะครับ ออกมาเป็นอะไรเอ่ย ออกมาเป็น 10 ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็น 10 เหมือนกันใช่ไหมด้านหน้าตรงนี้ ถูกไหม ดูตามด้วยนะครับว่าถูกไม่ถูกนะ อันนี้ก็ต้องเป็น 20 นะครับ 20 ลบหรือ 20 หรือ 10 นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมี 10 คูณอยู่ข้างหน้านะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้น เราแปลงรูป ผมแปลงแบบแปลงเลยนะ fx ของเราเนี่ย ก็คือ ตรงไหนเป็น x อ่ะ ตรงไหนเป็น x อ่ะ เราจะเอา 10 บวก 10xd ไปใส่นะครับเนี่ย ตรงไหนเป็น x นะครับ ตรงไหนเป็น x นะเราเอา 10 บวกกับ 10xd ไปใส่นะครับ แล้วก็ตรงไหนเป็น dx นะครับ ผมก็เอา 10 x xd ไปใส่นะครับ คือผมเทียบรูปยังไงให้มันเร็วเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดู ที่ทำเมื่อกี้ก่อน เทียบรูปยังไงให้เร็ว เอางี้แล้วกันนะ เอาอันนี้ไปแค่แปะไว้ให้ดูตรงนี้เนาะว่า อิงความคิดประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นผมก็ใส่ตรงนี้เลยนะว่า fxd ของผมอะเป็นเท่าไหร่นะครับ จะได้ รูป ของ fxd นะครับ ได้รูปของ fxd รูปของ fxd ก็จะเป็น อันนี้ นะผมไปลอกอันนี้มานะ แล้วเดี๋ยวตรงไหนที่ มันเป็น x ใช่ไหมครับ ตรงไหนเป็น x เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา อุ้ย โทษ อันนี้ต้องเป็น0ถึง20ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเป็น โอ้ยอันนี้ผมเขียนผิดนะจริงๆต้องเป็น-1ถึง1โทษทีโทษที แก้ไว้ให้ กลับมาแก้ตรงนี้ก่อน กลับมา ก็คือตรงไหนเป็น x ผมจะต้องเอา อันนี้จะชวนสับสนอันนี้เอาออกไป ตรงไหนเป็น x นะผมก็จะต้องเอา10บวก 10xd เข้าไปใส่นะครับแล้วก็ อย่าลืมตัวเลขที่อยู่ตรงหน้า dxd ด้วยนะครับตรงนั้นจะเป็น ส่วนหนึ่งของ fxd ด้วยนะครับ ตรงไหนเป็น x ใช่ไหมผมเอา10บวก 10 xd เข้าไปใส่นะครับ copy ก่อนนะ ตรงไหนเป็น x เนี่ยผมเอา10บวก 10 xd เข้าไปใส่นะครับ โอเค อันนี้สร้างทุกข์ให้ตัวเองนะครับใช้ออเดอร์สูงๆนี่ก็มีหลายเทอมนะครับก็เลยต้อง คำนวณเยอะหน่อยนะครับ ใน Word เนี่ยจริงๆเขียนตัวห้อยเนี่ยมันจะมี hotkey นะกดบนคีย์บอร์ดเป็น Control แล้วก็เครื่องหมายบวก แต่ว่า ใน Excel ทำไม่ได้ก็ต้องมานั่งเนี่ยมานั่งคลิกๆเอานะครับ คลิกเป็นตัวห้อยทีละตัว ใช้ hotkey ไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่ห้ามลืมก็คือ ตัว นี้ใช่ไหมที่ว่า อย่าลืมตัวเลขที่อยู่ หน้า dxd อะครับตัวนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของ นะผมป้ายตัวแดงไว้แล้วกันนะ ตัวนี้อย่าลืมว่าต้องเป็นส่วนหนึ่งของ fxd ด้วยนะครับมันถึงจะเป็น fxd ที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็คำนวณครับจากนั้นก็คำนวณนะ คำนวณด้วยการเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมสามารถทำได้สักกี่จุดนะ2จุด3จุด4จุด5จุดอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมต้องมีชุดตัวเลขอะ ในการ คีย์ จะเสียเวลาหน่อยนะ ก็ เดี๋ยวผม ตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะตอนที่ผมเริ่ม เดี๋ยวช่วงที่ผมคีย์ตัวเลข ลงไปในตารางนี้เดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปแยกไปต่างหากนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตั้งตัวเลขตั้งตารางคำนวณให้ดูก่อนนะ อันนี้ก็เป็น จำนวนจุดที่ใช้ใช่ไหมแล้วก็ชุด สัมประสิทธิ์ นะครับแล้วก็ ตำแหน่ง x นะครับอย่างนี้นะ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับ จริงๆเราจะควรจะใช้ภาษา อังกฤษเนี่ย เพราะว่า เราต้องเตรียมตัวเป็นพลเมืองโลกครับ หางานทำนอกประเทศดีกว่า จำนวนจุดนะก็ เดี๋ยวเราจะลองทำดูดิว่า มัน3จุด4จุด5จุด6จุดมันมีให้ทั้งหมดกี่วิธีเนี่ย6ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปตรงนี้นะครับผมคีย์ตัวเลขก่อนนะ คุณน่าจะมีเวลาไป เดินไปเข้าห้องน้ำเลยสัก 2-3 นาทีนะครับเดี๋ยวผมคีย์ตัวเลขก่อน